สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถบ้านแท้เจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงเลยสไตล์ออฟโรดอีกหนึ่งคัน กับรถ Toyota Hilux Vigo 2.5e Prerunner ปี 2012 ค่ะ รถตัวสูงสวยทรงหล่อมากค่ะ อุปกรณ์ชุดแต่งครบรอบคันเลยสไตล์ออฟโรดหล่อๆเลยค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน ไฟโปรเจคเตอร์ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว LED สวยๆเลยค่ะ สีสันสวยเงางามรอบคันเลยค่ะ ชุดแต่งกันชนหน้ากันชนหลังพร้อม roll bar ของช้างสยามหล่อๆเลย ล้อแม็กร็อกโค 18 นิ้ว ยางสภาพใหม่ๆทั้ง 4 เส้น ใช้กันไปยาวๆเลยค่ะ ชุดแต่งบันไดข้างช้างสยามสวยครบพร้อมใช้ รถอยู่ลำดับที่ 1 นะคะ เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีครบค่ะ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ มาพูดคุยกันได้ ประวัติศูนย์ Toyota มี book service คู่มือครบค่ะ รถขับไปแล้ว 193,022 กิโลเมตร ไมล์แท้เดิมจากโรงงานไม่มีปรับแต่งไมล์ 100%ค่ะ รถได้บางเดิมทั้งคันเลย หน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำ สภาพหล่อจัดเลยค่ะคันนี้ ระบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีดค่ะ ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ตามปกติ เครื่องยนต์ดีเซล common rail 2,500 ซีซีเทอร์โบ 120 แรงม้านะคะ อัตราเร่งดีมาก เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายค่ะ เครื่องแน่นๆเลย รถขับดีมากค่ะ รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอน ระบบของเหลวดีค่ะ ไม่มีปัญหาความร้อน น้ำไม่ดันค่ะ เดินทางไกลสบายมาก คานหน้าเดิมสวยครบ แผ่นเพจสมบูรณ์ไม่เคยแกะ น็อตซุ้มซอกต่างๆ เม็ดอาร์คสภาพเดิมสมบูรณ์จากโรงงานไม่มีขยับค่ะ ฝากระโปรงเดิมสภาพสมบูรณ์เลย ช่วงล่างสภาพสมบูรณ์แน่นๆเลยค่ะ ช่วงล่างชุดยกโช้คอัพสปริงโปรเฟนเซอร์นะคะ มาพร้อมชุดกันโคลง ท่อไอเสียสแตนเลสหล่อมากๆเลยค่ะ กระบะ liner พื้นที่จุของกว้างๆเลย ลอนกระบะสวยไม่ผุไม่สนิม ฝากระโปรงท้ายสภาพสมบูรณ์ค่ะ น็อตยึดฝากระโปรงท้ายแน่นเดิมไม่มีขยับ ประตูแคบสามารถเปิดได้ค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเลย ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยมากกลิ่นหอมๆเลย เบาะหนังสวยใสทั้งเบาะหน้าเบาะแคบเลยค่ะ ไม่ช้ำไม่โทรมไม่มีรอยฉีกขาดสภาพใสๆมาก คอนโซลหน้าสวยครบอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ตามปกติ ไม่มีชำรุดหรือแตกหักใดๆค่ะ แอร์เย็นฉ่ำรอบคันเลย ชุดเครื่องเสียงจอ Android ครบนะคะ เพลงเพราะๆมีให้ฟัง พวงมาลัย power 3 ก้านหล่อๆเลยค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบทุกบาน รถสวยแต่งทรงหล่อสภาพ1ใน100เลยนะคะ รถบ้านเจ้าของมือเดียว มาส่งต่อกันในราคา 345,000 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารเรื่องไฟแนนซ์นะคะ สามารถโทรพูดคุยปรึกษากับผู้ขายได้โดยตรงได้เลยค่ะ โทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0996314628 คุณเดียค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถเข้าไปดูเครดิตของทางผู้ขายได้ทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้ได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดไม่สะดวกจะดูรถด้วยตัวเองนะคะ สามารถโทรวิดีโอคอลดูรถได้ตลอดเลยค่ะ ทางร้านมีบริการจัดส่งถึงที่ทุกจังหวัดเลยค่ะ ดูรถได้ที่ร้านรถบ้านเฮงเฮงเฮง2 ถนนกาญจนาภิเษกแถวเดอะมอลล์บางแค กรุงเทพมหานคร ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถติดต่อนัดดูรถ และเข้าไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันเลยค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรถมือสองอยู่ แอดมินแนะนำให้ลูกเพจทุกท่านเห็นรถตัวจริงก่อน ไปคุยไปทดลองขับกันหน้างานก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกล อย่างน้อยขอให้วิดีโอคอลดูรถกันให้ชัดเจนก่อนโอนเงินมัดจำทุกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารควรตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆที่จะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ซึ่งทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณารถมือสองเท่านั้น ทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับทางเจ้าของรถหรือทางผู้ขายเลยค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบให้รอบคอบเสมอก่อนโอนเงิน เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ทางช่องจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็ไปดูไปคุยกันหน้างานไปทดลองขับกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ